ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งครับ เราก็มาดู เขา รัดกันกำลังรัดกันอยู่คู่ multicolor ครับ กำลังคอเคลียร์กัน เพิ่งรัดกันไปนะ ก็ ช่วยกันเก็บไข่ กล้องอาจจะ เบลอๆนิดนึง ถ้าตัวเมียอยู่ใต้บอร์ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะรัดกัน เนี่ย รัดกันละ ปึ๊บอาจจะมองไม่เห็นครับอยู่ใต้วอร์ด ไข่ก็จะร่วงแล้วเขาจะลงไปเก็บ ตามที่ผมบอกเป๊ะเลย สายๆเห็นไหม เก้าโมงสิบโมงเนี่ย อืมเขาจะแบบรัดกัน คู่ก็จะลงไปเก็บไข่ปุ๊บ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 เนี่ย ส่วนอีกคู่เรามาดูอีกคู่บ้างว่าเขารัดกันไหม ตัวเมียอยู่นี่ ตัวผู้นี่อยู่ใต้วอร์ด ยังไม่เห็นไข่นะ ถ้ายังไม่เห็นไข่แบบเนี้ยยังไม่รัดแบบเนี้ยเราทิ้งไว้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าเวลาเดิมว่าจะรัดกันหรือไม่งั้นก็ ไม่รัดถ้าไม่รัดนี่ตักออกได้เลยนะ อืม เปลี่ยนคู่ หรือว่า รอสักอาทิตย์หนึ่งไปเลยสองอาทิตย์นี้ค่อยมาลองใหม่แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะไม่ถูกใจกันนะ อืม ก็ช่วยกันเก็บไข่ จะรัดกันอย่างเงี้ยครับสองสามชั่วโมง โอ้บางตัวก็แล้วแต่ความแข็งแรงถ้าตัวผู้แข็งแรงก็รัดกันนาน ไปสองไปสามก็มี ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำไงต่อ นี่ก็ได้เวลา ที่จะตักตัวเมียออกละ เป็นช่วงสามทุ่มละ ผมจะตักออกประมาณสามทุ่มครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าปฏิกิริยาเนี่ยเป็นยังไง ตัวผู้เขาจะกันไม่รัดแล้วนะ จะกันตัวเมียออกจากวอร์ด ไข่เต็มเลยนะ ขาวๆนะลอยนะครับ ไข่ มีใต้นู้นอีกนะ เยอะเลย เอาซะตัวเมียไส้แห้งเลย ผอมรีบเลย จะไล่ตัวเมียมาอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราทำการ ใช้ กระชอนตักตัวเมียออกได้เลยครับ ผมขออนุญาตหยิบกระชอนแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ ตักตัวเมียออก ตัวผู้จะได้ไม่ตื่นครับ มาตักตอนกลางคืนเพราะว่าตัวผู้จะได้ไม่ตื่น ตกใจกินไข่อย่างนี้ อ่า เราขโมยลักพาตัว <laughs> ตัวเมียออก เขาจะไล่ เพราะที่มันแคบครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวผู้กัดตัวเมียยับเลย ต้องตักออก แล้วก็ป้องกันตัวเมียกินไข่ด้วย <laughs> ได้มาแล้ว ถามว่าทำยังไง เดี๋ยวผมขอพักไว้ในโหลก่อนละกัน แต่ว่า หลังจากรัดเนี่ยครับ เราจะต้อง ทำการแช่ยาเหลือง อ่า ก็ ใส่น้ำน้อยๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมยาเหลืองแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาโหลนี้แหละ เทน้ำนี้ทิ้ง อ่า ผมเตรียมน้ำมาละ ก็ใส่น้ำไม่สูงมากครับ ก็สิ่งที่เราจะใช้ในการ เรียกว่าปฐมพยาบาล ปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับตัวเมียที่เพิ่งรัดเสร็จนะครับ เราก็จะ ใช้นี่เกลือครับ เป็นเกลือสมุทรนะ เกลือไอโอดีนนี่ใช้ไม่ได้ น้ำเท่านี้ผมก็จะใส่ไป อันนี้ก้อนใหญ่ไป ใส่ไปแค่นี้พอ นี่ แค่นี้ ใส่ไปเลยครับ ปึ๊บ ตามด้วย สีเสียด ไม่ต้องเยอะนะครับ น้ำเรานิดเดียว ใส่แค่นี้ ใส่เข้าไป ไม่ต้องกดให้จมครับ เดี๋ยวเขาจะจมของเขาเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ก็คือ จะเป็น นี่ ยาเหลือง ใครจะใช้เป็นยาเหลืองญี่ปุ่น เป็นผงก็ได้นะ แต่ของผม อ่า ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ราคามันค่อนข้างสูงแบบผง เอามาละลายน้ำ มันก็เลย ค่อนข้างแพงหน่อย แล้วก็เขย่านิดนึง นอนก้นเป็นตะกอน ก็ใส่ไป น้ำประมาณนี้แล้วก็จะใส่ไปประมาณ ห้าถึงหก หยดครับ ก็ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ตักตัวเมียที่เราพักไว้ในโหลเมื่อกี้มาได้เลย ปึ๊บ มา ได้มาละ อ่า เอาแช่เขาไว้อย่างนี้ประมาณ สองวันครับ แล้วก็เอากลับคืนโหลพัก บ้านของเขาแล้วก็ ให้อาหารได้ตามปกติ แต่ช่วงนี้คืองดอาหารก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เขาบาดเจ็บอะไรมาบ้าง เหมือน คนเพิ่งคลอดแหละครับ ก็ต้องงดอาหาร ประมาณนี้
Okay.
ครับผม เดี๋ยวส่วนพ่อปลาเนี่ย เราปล่อยเขาดูแลไข่ นี่ จะดูไข่อมไข่ไปย้ายที่ ตรงไหนอุณหภูมิเหมาะสมเขาจะอมไปย้าย ช่วงนี้เขาจะเหนื่อยหน่อย ในช่วงก่อน ถึงอาหารมื้อแรก เขาจะอมอมอมไป ย้ายไข่ เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อครับ
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนมาจบที่ อี พี สาม แล้วนะครับ ก็ส่วน อี พี ต่อไปเนี่ยเป็น อี พี ที่สี่ เราก็จะให้อาหารปลามื้อแรกกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปติดตามชมเป็นเรื่องของ อี พี หน้าเนาะ ส่วน อี พี นี้ผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมการผสมพันธุ์ปลากัดของ อ่า ทู พี เอ็น BETTA THAILAND นะครับ ผมก็รบกวนทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ออนสุดๆแล้วกดให้หน่อย ขอบคุณครับ